มื้ออร่อยจัง เช้านี้แม่ลวกผักชามใหญ่ หนูช่วยปอกไข่ น้องอยู่ใกล้ๆ ร้อง อื้อ อ้ำอ้ำ น้องหม่ำคำไม่โต หนูกินข้าวผักไข่ก่อนไปโรงเรียน อร่อยจัง 10 โมงเช้าเข้าแถวแล้ว แล้วรับนม ฟูดฟูดฟูด ดูดนมจืด อร่อยจัง กลิ่นหอมฉุยจากโรงครัว หนูเตรียมตัวกินอร่อยมื้อกลางวัน อร่อยจัง อ้ำอ้ำอ้ำ เติมได้อีก ใครไม่อิ่มเติมอีก เติมอีก อร่อยจัง อาหารว่างบ่ายนี้มีตะโก้ ขนมตาลชิ้นโตๆ มาแบ่งกัน อร่อยจัง หลังเลิกเรียนหนูช่วยพ่อเด็ดตำลึง ดึงยอดอ่อนมาต้มน้ำแกง ผักปลูกเองกินแล้วแข็งแรง สดสะอาดปลอดภัย อร่อยจัง อาหารมื้อเย็นเห็นแล้วน่าอร่อย พ่อบอกไวๆ หน่อย มาล้อมวงพร้อมหน้า อ้ำอ้ำอ้ำ อร่อย มีความสุขจัง เด็กๆ ทานข้าวกันหรือยังคะ อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อ้ำอ้ำอ้ำ พวกเราเด็กตัวน้อยๆ ร่างกายต้องการพลัง เดี๋ยวเราไปทานอาหาร ทานหมดจานร่างกายแข็งแรง เนื้อถั่วนมไข่ กินกินไปร่างกายแข็งแรง กินถั่วโตไว กินไข่แข็งแรง กินถั่วเป็นยังไง กินถั่วโตไว กินไข่เป็นยังไง กินไข่แข็งแรง บ๊ายบาย